คุณผู้ชมคะหลังจากที่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีการประชุมนัดประวัติศาสตร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้า นาทีเป็นการดำเนินการตามมติครม.เรื่องการสถาปนาแต่งตั้งพระราชทายาทตามที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเป็นพระราชทายาทตามกฎมนเทียนบานนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผยจากทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านให้สัมภาษณ์ถึงขั้นตอนหลังจากนี้ว่าทุกอย่างมีขั้นตอนสำคัญซึ่งพลเอกประวิตรบอกว่าทราบว่าพระองค์ท่านทรงรับเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างถือว่าจบค่ะ
จากนี้ไปทางประธานสนชต้องเข้าเฝ้าค่ะ แล้วก็ต้องมาประกาศให้กับประชาชนรับทราบจำเป็นจะต้องถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ไหมคะ
อะไรนะโอ้โห
การประกาศให้กับ
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนะนะ ไม่เป็นไรเขาทำมีขั้นตอนอยู่แล้วนะคุณจะรู้ไปทำไมผมยังไม่รู้เลยว่าคุณอยากรู้ไงก็รู้แล้วว่าท่านทรงรับเป็นนะ เป็นเอ่อเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเขาก็จบแล้วนะนะ คุณไปจะไปอย่าไปนั่นมากเลย เมื่อวานนี้ใครถามนายกอะ ครับรับไปรับมาแล้วไม่รู้ ชอบถามเนี่ย ถาม